ครับเรามาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจที่ 15.5 นะครับมีทั้งหมดอยู่ 2 ข้อเนาะนะครับ ข้อที่1นะครับเขาบอกว่า ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับที่มีกระแสไฟฟ้า I และ เวลา t ตามสมการ I เท่ากับ2 sin 314 t นะครับจงหา อยู่ 3 ข้อย่อยนะครับกอไก่กระแสไฟฟ้าสูงสุดขอไข่ความถี่แล้วก็คอควายกระแสไฟฟ้ายังผลนะครับ กระแสไฟฟ้าสูงสุดในที่นี้นะครับครูใช้เป็นตัว I 0เนาะนะครับหรือ ในหนังสือบางเล่มนะครับเขาอาจจะเขียนเป็น I max แบบนี้ก็ได้นะครับความถี่ก็คือตัว F นะครับ กระแสไฟฟ้ายังผลนั้นก็คือ IRMS นะครับ เห็นไหมครับในส่วนนี้สมการที่เขาให้มาเราก็เทียบเลยนะครับ จากความสัมพันธ์นะครับของสมการกระแสไฟฟ้าสลับณเวลาใดๆนะครับ I เท่ากับ I 0นะครับ I เท่ากับ I 0 sin โอเมก้า t นะครับ ในส่วนของ I 0คืออะไร I 0ก็คือกระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็จะได้แล้วนะครับว่า ตัวที่อยู่ข้างหน้า sin นะครับมันก็คือค่ากระแสสูงสุดนั่นเอง เพราะกอไก่ตอบได้แล้วนะครับ กอไก่ตอบ I 0หรือ I max เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับ2แอมแปร์ ต่อไปขอไข่ ความถี่นะครับความถี่ก็เราก็จะ มันก็ซ่อนอยู่ในตัวโอเมก้านะครับ นะซึ่งโอเมก้าก็คือ2โอเมก้าในที่นี้ก็คือ314ใช่ไหมครับ314ในส่วนนี้นะครับจากโอเมก้าเท่ากับ2 พาย f เนี่ยนะครับ เราต้องการหา f แล้วก็จับโอเมก้าหารด้วย2 พายนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ แทนโอเมก้าตัวนี้เป็น314แล้วก็หารด้วยนะครับ2พายพายในที่นี้ครูแทนเป็น 3.14 นะครับเพราะว่าครูจะใช้ ตัวนี้นะครับ 3.14 ไปตัดกับ 314 นะครับซึ่งมันก็จะได้เท่ากับ100นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็100มาหาร2นะครับ100มาหาร2อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็น50 เฮิรตซ์นะครับ นะครับส่วนใหญ่ก็จะตอบ50 เฮิรตซ์นะครับเพราะว่าถ้าเป็น ไฟฟ้ากระแสสลับในประเทศไทยก็จะอยู่ที่ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับหรือความต่างศักย์ที่ใช้ในบ้านก็อยู่ที่ VRMS นะครับหรือความต่างศักย์ยังผลเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่220 โวลต์นะครับ โอเคนะครับคอควาย เราไปดูคอควายนะครับกระแสไฟฟ้ายังผลเมื่อเราทราบค่ากระแสสูงสุดนะครับในการหาค่า กระแสไฟฟ้ายังผล IRMS ก็ไม่ยากนะครับ เราก็จับ ค่า Imax นะครับหรือ I0 ตัวนี้หารด้วย square root 2นะครับนี้เป็นสูตรที่นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ซึ่ง Imax ก็คือ2นะครับ2หารรูท2ซึ่งจริงๆก็ ตัวเลขยังไม่สวยนะครับนักเรียนอาจจะเอา รูท2คูณทั้งบนแล้วก็ล่างแบบนี้นะครับ เพราะมันก็จะเป็นนะครับข้างบนเป็น2รูท2นะครับข้างล่างเป็น2 2ตัด2นะครับมันก็จะได้เป็นรูท2 square root 2มันก็คือ 1.414 นั่นเองนะครับ แอมป์ เห็นไหมครับนี่คือคำตอบทั้ง3ข้อ ต่อไปเราไปดูที่ข้อที่2นะครับ เพราะตัวต้านทานที่มี ความต้านทาน 80 โอห์มต่อเข้ากับแหล่งไฟฟ้ากระแสสลับโดยมีโวลต์มิเตอร์อยู่ในวงจรดังรูปนะครับ โวลต์มิเตอร์วัดความต่างศักย์ได้120 โวลต์นะครับนักเรียนต้องทำความเข้าใจส่วนนี้ก่อนนะครับว่าค่าที่ โวลต์มิเตอร์อ่านได้นะครับ นะมันจะเป็นค่า VRMS นะครับหรือความต่างศักย์ยังผลนั่นเองนะครับ หรือเป็นความต่างศักย์เฉลี่ยนั่นเองนะครับ กระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ตัวต้านทานเนี่ยที่ผ่านตัวต้านทานนี้ นะคือ 80 แอมป์เนี่ยนะครับไม่80 โอห์มเนี่ยนะครับ กระแสไฟฟ้าสูงสุดเป็น I0 เนี่ยนะครับ มีค่าเท่าใด ซึ่งจริงการที่นักเรียนจะหานะครับหา Imax เนี่ยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวครูยกสูตรนี้มาก่อนนะครับ จาก IRMS นะครับ IRMS เท่ากับ I0 ส่วนรูท2นะครับ พอถ้านักเรียนต้องการหา I0 หรือ Imax เนี่ยนะครับเราก็จับ square root 2คูณกับ IRMS ถูกไหมครับ ย้ายข้างสมการ แต่ว่าในที่นี้เรายังไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้า IRMS มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะตัวนี้เรายังไม่ทราบเลยครับ เราก็เลยต้องไปหา IRMS มาก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ IRMS ก็จะหาในจากนะครับหา IRMS นะ ตอนนี้เราทราบ VRMS นะครับทราบ VRMS เราก็จะใช้นะครับ V เท่ากับ IR ธรรมดานี่แหละนะครับ ผลจาก I นะครับจาก IRMS มันก็จะมีค่าเท่ากับ VRMS ส่วน R นะครับ ใช้กฎของโอห์มธรรมดาเลยนะครับ VRMS ในที่นี้คือ120นะครับ ส่วน R ก็คือ 80 คำตอบในส่วนนี้ตัดทอนเป็นเศษส่วนต่ำจะได้3ส่วน2โอเคนะครับซึ่งในส่วนนักเรียนต้องระวังนะครับต้องใช้มันสอดคล้องกันนะถ้าเป็น IRMS ต้องใช้ VRMS นะครับแต่ถ้าเป็น I0 ต้องใช้ V0 โอเคนะครับ ต่อไป แล้วก็นำ IRMS มาแทนในสมการ ที่เราค้างไว้นะครับ ก็จะเป็น square root 2 คูณกับ3ส่วน2นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งในส่วนนี้นักเรียนอาจจะตอบเท่านี้เลยก็ได้นะครับ เป็น3 root 2ส่วน2นะ หรือ ถ้าคิดเลขออกมาสวยๆนะครับ มันก็จะอยู่ที่ 2.12 แอมแปร์ นะครับ นี่คือคำตอบเนาะนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับนักเรียนมีปัญหาสงสัยอะไรเนาะนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเจอกันคาบหน้าครับ เจอกัน คลิปหน้าครับ